ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วย เกมที่มีชื่อว่า <coughs> Jurassic World The Game นั่นเองนะฮะ ว้าว กับเกม Jurassic World The Game กัน เองนะ <coughs> โทษที ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะ เข้ามาแล้วโห เราได้เข้ามาในเกมนี้ ผมก็ เล่นมาได้ สักพักหนึ่งแล้ว ก็คือ เล่นมาได้หลายวันแล้วนะ เห็นเขาเล่นแล้วก็เลย เห็นหน้านะก็เลยโหลดมาเล่นดูเฮ้ย โหลดมาเล่นปุ๊บเท่านั้นแหละโอ้โห เฮ้ยมันได้นี่หว่า นี่ฮะ คือ Jurassic World The Game ก็มีแค่นี้นะมีให้เราเลี้ยงไดโนเสาร์ไปเรื่อยๆแล้วก็ ผมอยากจะทำภารกิจไปอยู่นะ ภารกิจผมได้ทำไปเนี่ย เริ่มได้แค่หนึ่งครั้งนะเหลืออีก3 ครั้งนะฮะ นี่ บอกเลยแกไม่รอดแน่ <laughs> โอ้โห มีช่องตรงกลางเนี่ยให้ดูอยู่นะ ว่า มันจะได้บ้างนะ เราก็ดูไปเลยนะแพ้นกเราก็จับนกไปอ่ะ ส่วนเนื้อนะแพ้มันใช่ไหม ก็ นกแพ้พืช แล้วก็เอาพืชไปอะค่ะ มาดูดิ นี่ฮะ เป็น Jurassic World The Game โอ้โห แต่ผมเล่นมาสักพักหนึ่งผมก็ได้รู้แล้ว ผมเล่นมาสักพักหนึ่งผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่า AI เหลี่ยม AI มันเหลี่ยมนะนั่น คือแบบ AI มันเหลี่ยม AI แบบโคตรเหลี่ยมอะเหลี่ยมอะ AI คือว่านี้ เรา เนี่ย AI เหลี่ยม ผมก็เหลี่ยมมันกลับนะ เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับไม่โกงเลย โอเค ปึ๊บ ตายไปหนึ่งอ่ะ มาแล้ว โอ้โห นี่ โอ้โห ไม่เป็นไร เรายังเหลืออีกนะ เรายังเหลือ โอ้เชสตูลืมอีกแล้วอ่ะ เออ ผมก็ลืม ลืม เออ เอาใหม่ เอาใหม่ ขอใหม่ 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 ขอใหม่อ่ะ ขอใหม่ ขอเอาใหม่ ขอเอาใหม่ได้ ขอเอาใหม่ ขอ นี่เราเอาขวดน้ำไปมันก็ไม่ได้ เอาขวดน้ำไปมันก็ไม่ได้ แต่ผมจะเอาอะ บักบึง เอ้ยยา ไม่เข้าหรอกครับผม เราต้องจัดการไปหกตัว เดี๋ยวผมจะทำท่าไม่ตายแล้วกันนะ เออ ท่าไม่ตาย โอเค มันมาแล้ว โอเค ตัวนี้ก็ไม่รอดเหมือนกัน อ้าว เชี่ย เชี่ย กันมาสี่กับสี่ โอ้โห มันกันสี่อะ AI แม่งเหลี่ยมว่ะ พอผมตีมันกลับ ผมตีสี่ มันก็ตีสี่ มันก็กันสี่ อะไรนี่ AI เหลี่ยมไปทำไม โอเค ได้เวลาหลับสบายนะจ๊ะ อันนี้ก็โต กินของไป ให้มันจบๆ นะคะ มาแล้วจ้าเว้ย ได้เวลาไปนอนแล้ว กู๊ดไนท์ หลับให้สบายนะจ๊ะ หลับให้สบายนะจ๊ะ เลยซัก โอ้ชิบหายไอ้เข้มาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ตัวเลขนึกว่าง่าย แต่พอไอ้เข้มาเท่านั้นแหละ เปลี่ยนใจ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าง่าย แต่พอไอ้เข้มาเท่านั้นแหละ ขอเปลี่ยนใจเลย ไอ้เข้มาจากไหนมันวะ ไอ้เข้มันมาจากไหนมันวะ ขอเปลี่ยนใจแล้วกัน ไอ้เข้มันมาจากไหนมันวะ โอ้ศัตรูมันได้เปรียบมันได้เบิดแล้วเหรอ แต่ตีพี่ไม่เข้าหรอกน้องถ้าเล็กซี่ก็ตีเลย โอเคตีไปสอง เสร็จไป โอ้เนื้อกับเนื้อเจอกันอยู่ดีหนู ไอตัวนี้ก็แรปเตอร์แหละตัวนี้ ตีพี่ไม่เข้าหรอกฟ้าเล็กซี่จะตีเลยด้วยไอ้น้อง ลืมไปมันมีไอ้เข้อยู่นี่หว่าลืม ไอ้เข้มันมีอยู่ กูเอามาแต่นี้ กูเอามาแต่นี้แต่ไอ้เข้มันอยู่โอ้โห ถ้าเล็กซี่เก็บหมดว่ะ เล็กซี่เก็บหมดครับผม เล็กซี่เก็บหมดเออ เฮ้ยน้ำมาแล้วอ่ะ โอ้ ไอ้เข้ โอ้ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ไปแล้ว เสร็จไป ไอ้เข้มาแล้วไอ้เข้กำเนิดแล้ว ไอ้เข้มันมาแล้วอ่ะ โอ้โห ไอ้เข้มึงอยากโดนใช่ไหม ไอ้เข้มึงอยากโดนเหรอ เดี๋ยวมึงได้รู้ว่าป้าเล็กซี่เป็นยังไงนี่บอกเลย เดี๋ยวมึงได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้แน่ มึงจะได้รู้ว่าป้าเล็กซี่จะเป็นยังไง มาแล้ว โอ้โห ยังอยู่ยังอยู่ นี่นาทีแล้วให้มันจบไป โอ้โหนี่ตีแรงเลย โอ้ภารกิจวันนี้ยากกว่าที่คิดแฮะ โอ้โห ไม่นะ โอ้เชสนี่มันตัวอะไรนี่นกเอี้ยงโอ้โห ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ นี่คือโซนของพวกตัวตึงนะครับ เปลี่ยนกาแล็กซี่เกมมิ่งนี้ดีกว่า โซนตัวตึงไง เฮ้ยเปลี่ยนโซนดีกว่าเว้ย เริ่มไม่มีอะไรทำมาเปลี่ยนโซนดีกว่า จัดโซนไอ้พวกนกเอี้ยงทั้งหลายจงอยู่ตรงนี้ซะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนี่ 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 โอ้เปลี่ยน ให้พวกมันมาอยู่ ตรงนี้ก่อนนะ นี่โซนของ ไอ้พวกนกเอี้ยงแล้วกัน เปลี่ยนโซนสักหน่อย เออพึ่งก็ต้องมาอยู่ทางนี้ พืชเองต้องมาอยู่ ตรง นี้ อยากกินที่เยอะเว้ย พวกพืชมันชอบกินที่ นี่น้ำมาเยอะเลย มันไม่มีที่ว่ะทุกคน มันไม่มีที่ว่ะ เราก็วางมันไว้ตรงนี้แหละ เราค่อยมาตักไง เปลี่ยนให้มันมา อยู่ตรงนี้แทน <coughs> ให้มันไปอยู่ตรงนี้ถูกละ เองมันมาอยู่ตรงนี้แล้วที่เดิมแล้วกัน โอ้ยโซนกินที่ขึ้นเยอะเลยว่ะ ผมว่าให้มันกลับมาอยู่ที่เดิมดีกว่านะ ไอตัวเนี้ยกินที่ว่ะ ไอเนี้ยกินที่ นี่มึงกลับไปที่มึงไป ส่วนมึงอ่ะไอ้โง่เอ้ย กินที่ชิบเป่งเลย มันกินที่ว่ะ โอ้มึงก็กินที่เถอะวะ ไอ้เชี่ยเหรอ เฮ้ยกลับไปอยู่ที่เดิมเว้ย เออ มันกินที่เกินไง กินที่เกินก็ต้องโดนแบบนี้แหละไอ้โง่ ให้มันอยู่ตรงนี้ นกเชี่ยอะไรเนี่ย บอกไปอยู่นี่เลย เว้ย ผมว่ามันก็ยังกินที่อยู่ดี โอ้โห กินที่ชีพ เป่งเลย ไอ้เปรตนี่มันต้อง มันกินที่นะเนี่ย ที่มันอยู่ตรงนี้มันก็อยู่ไป ไอ้เปรตนี่มันก็ไป ไปเลยเว้ย ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เวรมันก็อยู่ทางนั้นก็ถูกเลย อ่า โอ้โห จัดที่ใหม่ โอ้โห ดูมันทำสิดูมันทำ ดูมันทำ โอ้โห ชิบหายแล้วกู โอเค เดี๋ยวก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วกันนะ เดี๋ยวขอตัวไปแก้ไข